สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ลาซิโอกับโบโลญญา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคป ลาซิโอกับโบโลญญา ศึกกัลโช่ซีเรียอา อิตาลี แข่งขันกันตอน หกโมงครึ่ง แข่งขันกันเร็วนะครับ นะช่วงเย็นนี้ก็เริ่มต้นแล้ว ลาซิโอจะมาต่อปอปาลบห้า ลาซิโอและโบโลญญา ถือว่าเป็นสองทีมที่อยู่ในอันดับเลขตัวเดียวนะ ชื่อชั้นทีมลาซิโออาจจะดูดีกว่า ลงเล่นในบ้าน แต่ถ้าพูดถึงอันดับและคะแนน จะเป็นทางโบโลญญาที่ดูดีกว่า แต่เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูละทีละ step step นะ แล้วไปจบอยู่ที่ตรงไหน บอลโอเคจะเลือกอยู่ฝั่งใด ไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นเช่นเคยครับ เริ่มเลยตารางลีกก่อนเลย ตารางลีกไม่เคยโกหกใคร ฟอร์มดีก็ดี ฟอร์มแย่ก็แย่ นะครับ เริ่มต้นที่ลาซิโออยู่อันดับที่แปดของตาราง มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน เกือบเกือบจะเป็นทีมกลุ่มกลางตารางด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามพวกเขายังลุ้นขยับอันดับขึ้นได้อีก ก็อยู่ที่ว่าลาซิโอจะพยายามหรือเปล่าเพื่อหาพื้นที่ยุโรป ในขณะที่ทีมกลุ่มนำเหนือกว่าลาซิโอก็มีพวกฟิออ โรม่า และก็โบโลญญาคู่แข่งเกมนี้ ซึ่งอยู่อันดับที่ห้าของตาราง มีอยู่ สี่สิบสอง คะแนน ก็ถือว่าเป็นทีมกลุ่มนำ กลุ่มที่สองของตารางลีก กลุ่มแรกจะมีอินเตอร์ ยูเว่ เอซีมิลาน นะ แบ่งด้วยคะแนนนะ แล้วก็มาที่กลุ่มที่สองเนี่ย ที่เป็นอตาลันตา โบโลญญา โรม่า นะ จำพวกนี้ แย่งชิงพื้นที่ยุโรปกันอยู่ ก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในเลขตัวเดียวอย่างที่บอกครับ แสดงว่าทางสองทีม ก็มีผลงานที่ดี โดยเฉพาะโบโลญญา ซึ่งปกติแล้วโบโลญญาไม่ได้อยู่ในจุดนี้แน่นอน ส่วนใหญ่โบโลญญานะ ถ้าเป็นธรรมชาติของพวกเขา ก็น่าจะอยู่ครึ่งตารางล่าง นะไม่ไม่ไม่ไปลุ้นหนีตกชั้นก็อยู่แถวๆอันดับร้อยตัว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้ แต่ตอนนี้โบโลญญาคือทีมกลุ่ม ที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ และก็ยังโชว์ฟอร์มดีด้วย คะแนนก็แตะเลขสี่เป็นที่เรียบร้อย เพราะนั้นอย่างที่เห็นครับว่าลาซิโอชื่อชั้นดีกว่า แต่อันดับและคะแนนเป็นรองอยู่พอสมควรเลย นะถ้าเทียบกับโบโลญญานะ แรงจูงใจในการเล่นเกมลีก ก็คงจะเป็นเรื่องของการลุ้นอันดับนี่แหละ นะเพิ่มพื้นที่ยุโรปนะครับ อันดับแปดเจออันดับที่ห้านะ ผลงานห้าเกมหลังสุด ผลงานห้าเกมหลังสุดครับ ปรากฏว่าลาซิโอชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สอง ล่าสุดลงเล่นกลางสัปดาห์ เอาชนะบาเยิร์นไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรก ถ้าใครได้ชมเกมค่ำคืนวันนั้นก็ต้องบอกนะครับว่า ลาซิโอไม่ได้เล่นดีอะไร แต่เป็นบาเยิร์นมิวนิกต่างหากที่ ดูจะเล่นผิดฝักผิดฟอร์ม ช่วงแรกๆก็มาดีนะ มีโอกาสเข้าทำหลากหลาย แต่พอเล่นๆไปก็ ตื้อแล้วก็ดับไปซะดื้อๆนะครับ ลาซิโอก็ฉกฉวยโอกาสนี้ นะได้จุดโทษชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไอ้ประตูเดียวของลาซิโอนี่แหละ มันทำให้โอกาสผ่านเข้ารอบ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเลยนะลาซิโออ่ะ เพราะเกมเลขสองของแค่ไม่แพ้ ก็ผ่านเข้ารอบได้ เพราะนั้นจะไปเน้นตั้งรับ ได้อย่างเต็มตัวจริงๆนะลาซิโอ และแน่นอนถ้าบาเยิร์นยังจืดชืดในเกมรุกแบบนี้ สนุกแน่ เพราะนั้นที่กล่าวแบบนี้กำลังจะบอกว่า เอ๊ะลาซิโอเนี่ย สมาธิในเกมเนี่ย จะยังอยู่ในเกมลีกหรือเปล่า ขุมกำลังยังกล้าใช้ทัพชุดใหญ่ไหม หรือว่า rotation ทีม หรือว่าใจนักเตะสมาธินักเตะ มันไปอยู่ในเกมเลขสอง บ้านบาเยิร์นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า นี่มันเป็นถ้วยยุโรปใบใหญ่นะ มันก็อดคิดไม่ได้หรอกครับว่าตอนนี้นาทีนี้มันสำคัญกว่าเกมลีกเยอะ เพราะเกมลีกยังมีคะแนนให้เก็บอีกนาน เอาละนี่คือผลงานของลาซิโอ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง การลงทุนกำไรสองเกม ขาดทุนสองเกมครึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ยังเข้าเหนือนะ เข้าเหนือ เหมือนกับว่า เสียมาสามเกมติด แล้วมาสองเกมหลังเนี่ยก็ได้คืนมาจากเจ้าอะไรประมาณนั้น แต่หักลบกบหนี้แล้วก็ยังเข้าเหนือ ส่วนโบโลญญาล่ะ โบโลญญาไม่มีเกมกลางสัปดาห์ใดๆลงเล่นพักทีมมาเต็มที่ ผลงานล่าสุดคือการเอาชนะฟิโอเรนติน่า สองศูนย์ ภาพรวมคือชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง การลงทุนยอดเยี่ยมกำไรมาสี่เกมติดขาดทุนหนึ่งเกม หักลบกบหนี้แล้วไปนั่งใน เอ็ม เค ได้ ไปกินเหลากินหรูได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าการเงินการการคลังดีเหลือเกิน นะดีเหลือเกินนะสำหรับโบโลญญา เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐาน ก็จะเห็นความแตกต่างกันอยู่มากพอสมควร การเจอเจอกัน ห้า เกมหลังสุด ลาซิโอชนะไป สาม ครั้ง โบโลญญาชนะ หนึ่ง ครั้ง และก็เสมอ หนึ่ง ครั้ง เพียงแต่ถ้ามองผลชนะกับผลเสมอของโบโลญญา มันคือการเกิดเกิดขึ้นในช่วง สอง เกมล่าสุดที่เจอกันนะ ส่วนลาซิโอชนะ สาม ครั้งนั้น ก็เป็นการเจอเจอกันก่อนหน้านั้น แต่ถ้าเรามองในมุมบอล บ้านใครบ้านมันหรือเปล่า เพราะดูดูเหมือนว่าลาซิโอออกไปเยือน ก็เอาชนะโบโลญญาไม่ได้ โบโลญญาออกไปเยือนก็แพ้ลาซิโอหมดเลย มองในมุมบ้านใครบ้านมันก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนครับ มองมุมที่ล่าสุดโบโลญญาชนะกันเสมอก็ได้ มองมุมออกเป็นเกมเยือนแล้วมักจะพลาดท่าเจ้าบ้านก็ได้ นะหรือว่าใครเป็นเจ้าบ้านก็มักจะทำผลงานได้ดีกว่าก็ได้อีกโอ้โห หลากหลาย อยู่ที่มุมมองจริงๆ แต่นี่คือข้อมูลพื้นฐานตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานห้าเกมหลังของทั้งสองฝั่ง การลงทุนการทำกำไร และก็การเจอเจอกัน ซึ่งโดยบอลโอเคมองว่าเหลี่ยมนี้โบโลญญา ไม่ดูเป็นรองนะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู เป็นลักษณะการปรับเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้นในช่องลาซิโอ ก็คือไม่กลัวลาซิโอ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ กลัวเหลี่ยมเสมอ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องโบโลญญา กลัวโบโลญญา เพราะนั้นพูอยู่กับเหลี่ยมเสมอกับเหลี่ยมโบโลญญา ในขณะที่แฮนดิแคปเป็นราคาลาซิโอตอบปอปาลบห้า ปรากฏว่าเรทนี้เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลย ในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นแฮนดิแคปถือหางบอลรองโบโลญญา ซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกับราคาพูนั่นแหละ เพราะราคาพูก็อยู่กับเสมออยู่กับโบโลญญาเช็คเช่นเดียวกัน เมื่ออยู่ในทิศทางเดียวกันบวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วโบโลญญาก็ไม่ได้เป็นรองอะไร บอลโอเคก็ไม่คิดอะไรมากมาย นะจับโบโลญญา เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาว เป็นตัวบอลรองตัวแรกนะจับไปลงทุน เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับสวนรองโบโลญญาแต่หัววัน นะความมันจะบังเกิดขึ้นนะครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ